หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ค่ะ
ดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับ
อา
นะก็ไปกล่าวเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ค่ะ
นะไปกล่าวในงานนี้แล้วได้เผยห้าเสาหลักในสี่เดือนที่จะเป็นยุทธศาสตร์ดึงเศรษฐกิจวิกฤตเนี่ยขึ้นมาจากหล่ม
อืม
นะก็เปิดเผยในงานนี้นะเครื่องยนต์ การใช้จ่ายของรัฐบาล นะเครื่องยนต์เดียวที่ มีอยู่
อืม
มันไม่พอ
ค่ะ
นะมันต้องใช้เครื่องยนต์อื่นๆด้วย เห็นไหมที่เรานำเสนอเมื่อวานไงที่เป็นเครื่องบินสี่เครื่องยนต์น่ะ
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นต้องผลักดันทุกอย่าง ดรเอกนิตินะบอกว่า
ท่านประธาน
สี่เดือนนี้
ที เอ เจ นะครับ
ห้าเสาหลักที่จะทำกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น
อืม
ผ่าน
กร
คนละครึ่ง plus
เออ
เติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ท่านประธานพลังงาน
Upskill Reskill
ค่ะ
และท่านกรรมการ
สอง ลดหนี้ เร่งแก้หนี้ครัวเรือนหนี้ค้างเก่าของเกษตรกร
ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
สร้างการออม
ผมขออนุญาต
นะพันธบัตรรัฐบาล
ใช้เวลา
อืม
ทางเลือกใหม่ในการออมนะ
มา
แล้วก็
เล่าให้ฟัง
มาตรการส่งเสริมสภาพคล่องการเงินให้เอส
ของ ข้อ
เอ็ม อี
หมายที่ผมมาพูด
ค่ะ
แล้วก็
คือเรื่อง
การลงทุนระยะยาว
หลักนิติ
กองทุน บี โอ ไอ หมื่นล้าน
เศรษฐกิจ
นะหลักสูตร Training Upskill Reskill
หัวข้อนี้
เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าที่จะทำเนี่ย
ท่านได้ฟังกันมา
ไม่ได้มีแค่
แต่
คนละครึ่ง
อาจจะยังไม่มีใครเชื่อ
ค่ะ
คนละครึ่งเนี่ยชัดเจนแล้วว่าเริ่มต้นแล้วเดือนนี้แต่เรื่องอื่นๆ
อืม
ยั่งยืน
ก็จะตามมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
เพิ่มเงิน
ขอใช้โอกาส
วงเงินในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
เออ
ครม.อนุมัติไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เนี่ยตามตารางนี้
มันหมายถึง
เดือนพฤศจิกาธันวา
อืม
นะนี่ครับ
ให้เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ
จากสามร้อยเพิ่มอีกแปดร้อยห้าสิบรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่ง
ต่อเดือน
ค่ะ
สองเดือนนี้
อืม
นี่แล้วก็คนละครึ่งเตรียมลงทะเบียน
ยี่
ร้านค้าลงทะเบียนสิบห้าตุลาครับ
อาสัปดาห์หน้าแล้วค่ะ
นะประชาชนทั่วไปที่จะไปใช้ลงทะเบียนยี่สิบถึงยี่สิบหกตุลา แล้วก็เริ่มใช้เงินได้ ยี่สิบเก้าตุลาคม
ค่ะ
คนละครึ่ง plus ใช้อะไรได้บ้าง นะ เนี่ยก็ที่ plus ที่เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อาหารสินค้าเครื่องดื่มทั่วไปค่ะ บริการนวดสปาทำเล็บทำผม
ได้ด้วยนะ
ทำได้
เอาละเว้ยนวดเว้ย
<chuckles> แต่ว่าหวยนี่ไม่ได้
นวดนี่ไม่ใช่อาบอบนวดนะ
<laughs> นวดสปา
หรือว่าอาบอบนวดก็ได้ผมไม่รู้
<laughs>
นะแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้แอลกอฮอล์ไม่ได้
ไม่ได้ ค่ะ
บัตรกำนัลไม่ได้
อ๋อ
นะบริการแบบที่ต้องชำระล่วงหน้า
อืม
นะ นี่อันนี้คืออะไรได้อะไรไม่ได้
ค่ะ
นะแล้วโครงการคนละครึ่ง ปีหกแปดเนี่ยมัน plus มากกว่าเดิม
ค่ะ
นี่ครับ นะ ก็มากกว่าเดิมตรงไหนบ้าง
เออ
อายุสิบหกก็ได้
ใหม่คณะรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
นะแล้วนี่ท่าน
ก็ได้ เห็นชอบโครงการคนละครึ่ง
รองนายกฮะ
plus นะครับช่วยฟื้นเศรษฐกิจกระตุ้นสั้นครับได้ผลยาว แล้วก็กระจายตัวช่วยประชาชนนะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นะครับที่จะได้สิทธิ์ในคนละครึ่ง plus แตกต่างจากเดิมคือประชากรจากเดิม เราให้ ประชากรอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป วันครั้งนี้เนี่ยจะเป็น สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่สองก็คือเราจะเพิ่มวงเงินสมทบนะครับของรัฐต่อวันจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเป็น สองร้อย บาทต่อวัน plus ที่สามเป็นการเพิ่มวงเงินสิทธิสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีที่เป็น สองพันสี่ร้อย บาท เทียบกับวงเงินสิทธิ สองพัน บาทที่ให้แก่ประชาชนทั่วไป plus ที่สี่เป็นการเพิ่มครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เพิ่มผู้ประกอบการรายย่อย หรือเรียกว่า Micro เอส เอ็ม อี ซึ่งมีรายได้ต่อปีเนี่ยตลอดปีเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท plus ที่ห้าที่ผมกล่าวไปแล้วจะเพิ่มทักษะ ความรู้ที่เรียกว่า upskill หรือ reskill ให้แก่ร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อยนะครับให้เรียนรู้ทักษะใหม่ ใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาให้เขาขายเก่งลดต้นทุนใช้ เอ ไอ ในการขยายธุรกิจ
เนี่ยก็นับถอยหลังนะไปลงทะเบียนอย่าลืมพ่อค้าแม่ขายที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ถุงเงินนะก็รีบไปลงทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แป๊บเดียวก็รู้ผลแล้ว นะว่าเข้าเงื่อนไขหรือไม่เพราะว่าเจตนาให้ร้านค้ารายเล็กรายน้อย
ค่ะ เออ
เป็นสำคัญที่ได้ประโยชน์
ใช่ค่ะ อา